นี่เราจะมาเปลี่ยนแบต Tecno pop4 นะฮะ รุ่นนี้แกะฝาหลังได้นะฮะ แต่แบตเตอรี่นะฮะมันจะต้อง แกะออกมานะฮะ อันดับแรกต้องปิดเครื่องก่อนนะฮะ นี่แบตเตอรี่บวมละ แกะฝาได้เลย พอแกะฝาออกมาแล้วนะฮะ ก็ ไขน็อตทั้งหมดออกเลยนะฮะ แล้วก็เอาซิมออกนะครับ เอาซิมออกแล้วก็ ไขน็อตออกนะครับผม พอเราไขน็อตออกหมดแล้วนะฮะ ก็แกะฝา ครอบแบตเตอรี่ออก นะฮะ แล้วก็ค่อยๆแกะฝา ครอบบอร์ดข้างบนนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ค่อยๆแกะ ตรงนี้จะมี แผ่นสแกนนิ้วมืออยู่นะฮะ ค่อยๆแกะออก แกะออกแล้วนะฮะ ก็เอาเล็บค่อยๆแกะ ขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ จากนั้นแล้วก็มา งัดเอาแบตเตอรี่ออกกันเลยนะครับ ผมจะใช้ พลาสติกอ่อนๆในลักษณะอย่างนี้นะฮะ อ่อนแนะนำว่าอ่อนๆนะครับ ค่อยๆแซะข้างล่างนี้ออกนะฮะ โดยใช้ กาวน้ำยารอนสันนะฮะ มันจะละลายกาวนะฮะ ค่อยๆช่วยกัน แกะออกนะฮะ ต้องระวัง แพหน้าจอด้วยนะครับ พอเราเอาแบตเตอรี่ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็เตรียมแบตก้อนใหม่เลย เราใช้ของยี่ห้อเมสนะครับ มีมอกด้วย โอเค มาลองเปลี่ยนกันดู อันดับแรกเราก็ต้องมาจัดระเบียบของ สายแพรนะครับ ให้มันเท่ากัน นะ พอเราเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะฮะ ใส่ซ็อกเก็ตให้ถูกต้องนะฮะ ก็ลองเปิดดูเลย แบตตัวนี้นะฮะ สามารถใช้กับTecno Spark 5Air ได้นะครับ แล้วก็ Tecno Pop 4 แค่นี้แล้วครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องว่ากันไปChannel ฮะ เปลี่ยนแบต Tecno Pop 4 ขอบคุณครับ